ตั้งแต่เดือนตุลาคมปีพุทธศักราช 2565 เป็นต้นไป เงินช่วยเหลือต่างๆเข้าบัตรสวัสดิการ วันไหนบ้าง กรมบัญชีกลาง อัปเดตรายการจ่ายเงินเข้าบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ ตั้งแต่เดือนตุลาคมปีพุทธศักราช 2565 เป็นต้นไป ดังนี้ ทุกวันที่ 1 ของเดือน เงินจำนวนนี้ไม่สามารถถอนเป็นเงินสดได้ และไม่สะสมในเดือนถัดไป 1 วงเงินซื้อสินค้า 200 บาทและ 300 บาทต่อเดือน 2 ส่วนลดค่าซื้อก๊าซหุงต้ม 100 บาทต่อ 3 เดือน 3 ค่าใช้จ่ายในการเดินทาง ประกอบด้วย ค่ารถ บขส. 500 บาทต่อเดือน ค่ารถไฟ 500 บาทต่อเดือน ค่ารถไฟฟ้า และ ขสมก. 500 บาทต่อเดือน สำหรับผู้ที่อาศัยอยู่ใน กทม. และปริมณฑล ทุกวันที่ 18 ของเดือน เงินจำนวนนี้สามารถถอนเป็นเงินสดและสะสมในเดือนถัดไปได้ 1 เงินคืนค่าไฟฟ้า ไม่เกิน 315 บาทต่อครัวเรือนต่อเดือน สำหรับผู้ที่ใช้ไฟฟ้าไม่เกิน 315 บาทต่อเดือน 2 เงินคืนค่าน้ำประปา ไม่เกิน 100 บาทต่อครัวเรือนต่อเดือน สำหรับผู้ที่ใช้น้ำประปาไม่เกิน 315 บาทต่อเดือน จะได้รับเงินคืนไม่เกิน 100 บาท ส่วนที่เกิน ผู้ถือบัตรจะต้องชำระเองทุกวันที่ 22 ของเดือน เงินจำนวนนี้สามารถถอนเป็นเงินสดและสะสมในเดือนถัดไปได้ 1 เงินเพิ่มเบี้ยความพิการ 200 บาทต่อเดือน สำหรับผู้ที่มีบัตรประจำตัวคนพิการและได้รับเบี้ยความพิการ เตือนประชาชนผู้มีรายได้น้อย รีบลงทะเบียนร่วมโครงการใช้ไฟฟ้า 50 หน่วยฟรี ถึงวันที่ 31 เดือนตุลาคม ปีพุทธศักราช 2565 ผู้ใช้ไฟฟ้าบ้านอยู่อาศัยที่รายได้น้อยในปัจจุบัน หรือมาตรการ 50 หน่วยไฟฟรี และผู้ใช้ไฟฟ้าที่ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ ที่ได้รับสิทธิ์ช่วยเหลือค่าไฟฟ้าไม่เกิน 315 บาทต่อเดือน ที่ประสงค์จะขอรับสิทธิ์ช่วยเหลือค่าไฟฟ้าในระบบใหม่ซึ่งจะเริ่มใช้ในปี 2566 ซึ่งเป็นไปตามมติ ครม. ที่เห็นชอบขยายเวลามาตรการบรรเทาภาระค่าไฟฟ้าและค่าน้ำประปาให้ผู้ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐอีก 7 เดือน ตั้งแต่เดือนตุลาคมปีพุทธศักราช 2565 ถึงเดือนเมษายนปีพุทธศักราช 2566 ขอให้รีบลงทะเบียนกับโครงการลงทะเบียนเพื่อสวัสดิการแห่งรัฐปี 2565 ของกระทรวงการคลังทางเว็บไซต์ ภายในวันที่ 31 เดือนตุลาคม ปีพุทธศักราช 2565 นี้ หากมีข้อสงสัยเกี่ยวกับบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ สามารถสอบถามได้ที่ศูนย์ลูกค้าบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ โทร 021092345